สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับ วันนี้มีเข้าใหม่ 1 คันนะครับ สิบล้อพื้นเรียบนะครับ FL8J นะครับ สำหรับคันนี้นะครับปีจดทะเบียนปี 2558 นะครับ ความยาวพื้นเรียบอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับ เดี๋ยวเกริ่นเบอร์โทรก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 081-3097045 นะครับ ID นะครับ เข้าไปไลน์ค้นหา ID ได้นะครับ เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้ มีแอดนำหน้านะครับ @jsw5688f นะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อให้หน้าจอ ขวามือนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากเดินทางดูรถนะครับ มาไม่ถูกพิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับ นำทางมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตู้ได้เลยนะครับ มีขอล็อกด้านข้างนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือนะครับ อยากดูรถอยากมัดจำนะครับ ขอเลขบัญชีเฮียได้นะครับ รถพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ เรเดียล10 เส้นเลยนะครับ เครื่อง 212 นะครับ ซื้อขายตีเทิร์นจบที่นี่ที่เดียวนะครับ ภายในสวยๆนะครับ ให้ดู เชสซีนะครับ ยังมีรถอีกหลายคันนะครับให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ สามารถทำเป็นคอกนะครับเป็นคอกได้นะครับใส่ตู้ได้นะครับ ขอให้ลูกค้าเข้ามาดูรถนะครับชอบใจก็มัดจำนะครับ จัดได้มีไฟแนนซ์บริการนะครับมีไฟแนนซ์บริการนะครับมีให้เลือกหลายที่นะครับ ราชธานีตะวันออกไมโครเยอะแยะนะครับ มีหลายที่นะครับ เซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับ
อ๋อมันน่าจะมีระบุอยู่ว่าของเดิมจดเป็นหมายเลขทะเบียนอะไร
ก็สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ สนใจรถอะไรนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรโดยตรงเฮียหรือ จะเข้ามา สอบถามในช่องทางการติดต่อ ที่พิมพ์ข้อความได้ใน Line แอดและ inbox เพจนะครับ